เออสวย
สาม
แต่บ้านเล็กยังไม่ได้แก่นะ
อันน้อง
อุ้ยมันตรงนี้จุกไม่เป็นอุ้ยโดน
มันเล็กเหรอ
อุ้ยล้มล้มรอบนี้ล้มรอบนี้ล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเจ็บมันเจ็บ
อ๋อโอเคโอเคเห็นละเห็นละเห็นคนที่กำลังวิ่งมาไว้นั่นแหละ ข้าเจ้าเอง
สวยเจ้า ไปแล้วไป บ้านเล็ก
มันไม่เห็นนะ มันไปเฝ้าโทเทมไฟแล้วเราเทมไฟนะอันนั้นแน่ๆเลยอะอะไรนะ คือคิดความหวัง วิ่ง แล้ววิ่งมานี่ก่อนวิ่งมานี่ก่อนวิ่งมานี่ก่อน
ฮีเลอร์
เฮ้ยมันมาเด็กมันมาเด็กฉีกไปเด็กฉีกไปเด็กฉีกไป
มันเอาเด็กแน่เลยเอาคนเดิมปะ
เร็ว
ไม่
เร็วฮะ ฝากไปนอกประตูศาลเขาเต็มแล้วผมไปด้วยคนเลยรับ ได้ค่ะได้ได้
เฮ้ยแต่รูนหายแล้วอันนั้นไม่ต้องแกะละ <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เด็กเกิดเป็นไอ้นั่น กินความหวังโอ้ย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 
อ๋อ โอเคเดี๋ยวปั่นกับเพื่อน thank you ฮะ thank you สาวจีน น่าจะคนจีนแหละทรงผมอย่างนี้ เขาไม่ตอบอ่ะ <laughs> จะตอบได้ไงไม่ได้อยู่ในดิส
เอาฉันอยู่มันเอาฉันต่อโอ้มีคือกินความหวังแน่เด็กกลับไปถอนเด็กกลับถอนเด็กกลับไปถอนเกิดเดี๋ยวนี้
ได้ได้ได้ อุ้ยแต่คนนี้ killer คนนี้จุก อยู่เครื่องเดียว
เฮ้ยมีไอแพรอีกคนหนึ่งคนเหนือจริงๆเลยคนลำปางอะ
โอ้ยอายาหลอดส้มหลอดส้มไม่เป็นไรหลอดส้ม
เด็ก เด็กเรา มันกลับไหมหรือมันเอาเด็กต่อ
อ้าวอุ้ย เทมไฟบ้านเล็กเอาไปแล้วเอ้ยเอาไปแล้วแล้วแกะไปแล้วโอ้ยเหมือนวิ่งไปหาฆาตกรเลยโว้ยไม่เอา
เด็กใจเย็นเด็กอย่าลก
เว้อ
อย่าลกอย่าลกเอ้าโอ้โหต่อหน้าต่อตา
อะไรวะเนี่ย เด็กจะรอดเห็นไหม
น้องจริงเลย
ไปปั่นเลย
ตอนนี้จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคเด็กไปเลยเด็ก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 
สวย เดี๋ยวคนไปประตูไหนเนี่ย รู้เรื่อง
ประตูไหนใกล้ที่ไกลฆาตกร
ประตูนี้ไกลกดประตูบ้านเล็ก ดีนะเทมไฟถอน
ตา
เฟสแรกนี่หว่า
ตาแจ้งกำนอก
โอ้ คือยานสุดแล้ว
อืม
มาสิจ๊ะเอามาสิจ๊ะ เอามาสิจ๊ะ
ไปไปเด็ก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 ต้องรอดถ้าเด็กรอดคือฉันรอด
เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวบล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบล็อก เฮ้ยเพื่อนโอ้ ฉันบล็อกไม่ได้ขอโทษ
เด็กไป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  เด็กไปเด็กไปเด็กไปเดี๋ยวค่อยกลับมา
แล้วเพื่อนเจ็บอีกคนเขาอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยได้ยิน
นี่นี่ข้างซ้าย เพื่อนคนนี้มีบอลโลไทม์วะเดี๋ยวดู
เฟสแรกนะ อย่ามาแย่งนะ
ตาบอดตาบอดเขาจะตาบอดเขาจะตาบอดไปเลยเด็กไปเลยเด็กเด็กไปประตูเลยเด็กประตูเลย
สวย เปิดประตูแต้มเปิดประตูได้แต้ม แต้มอะไรวะ แต้มช่วยเพื่อน ไม่รู้ว่าเด็กเพื่อนรอดไม่รอดแต่เด็กเปิดประตูแล้วอะ
ไปเพื่อนเราละเด็กไปเด็กไปมันมาแล้วมันมาแล้ว
บล็อกให้บล็อก บล็อกบล็อกให้บล็อกให้ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่โดน <laughs>
ยังจะหิวเอาแต้ม
ว้าย
นั่น
ยังหลอดส้มหลอดส้มไม่เป็นไรหลอดส้ม หลอดส้มหลอดส้ม อาเจ้าไปแล้ว